สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดู ผักหวานนะคะ อันนี้เป็นผักหวานป่านะคะเพื่อน ที่พี่สาวให้มานะคะ พี่สาวให้มาก็เยอะเหมือนกันนะคะเพื่อน เราก็ได้เอามาลงใส่ใน กระถางของมะรุมพันเตี้ยนะคะ ที่ป้าแดงเขาให้เมล็ดพันธุ์มานะคะเพื่อน เราก็ย้ายมาลงในกระถาง อนาคตเราก็คงจะลงตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ผักหวานมาลง อันนี้ก็เป็น ผักหวานเหมือนกันนะคะเพื่อนๆที่เราได้ลงในกระถาง กระถางนี้ก็ตอนแรกอะเราปลูกหม่อนนะคะ แล้วทีนี้หม่อนของเราอะมีปัญหานะคะ รู้สึกว่าน่าจะ ไม่รู้ว่าอาการเขาเหมือนเขาเขาเหี่ยวไปเลยนะคะ เราก็เลยถอนทิ้ง แล้วเราก็เอาผักหวานมาลงนะคะ นี่ แล้วอันนี้ก็เป็นแบล็คเบอร์รี่นะคะ ที่เขาเลื้อยมา แล้วรากเขาก็ รากเขาก็มาลงในกระถางนะคะเพื่อนเขาก็ติดในกระถางนี้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่า เหมือนกิ่งเขาลงตรงไหนเขาก็รากเขาก็จะลงตรงนั้นเลยนะคะแบล็คเบอร์รี่ อยู่ในกระถางของผักหวานเลยนะคะ นี่ก็คือต้นแบล็คเบอร์รี่ของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นฝรั่งกิมจูที่เราได้ตัดแต่งกิ่งนะคะ แล้วเราก็ได้เอาปุ๋ยขี้ไก่มาใส่นะคะเพื่อน อันนี้ก็ เป็นผักหวานที่เราลงในกระถางนะคะ อันนี้เราจะเอาไว้กินยอดนะคะเพื่อนๆ คือเราก็จะปล่อยไว้ในนี้เลยนะคะ แล้วก็เด็ดยอดกินนะคะ นี่ เราก็เราก็จะไว้โชว์ด้วยนะคะตรงนี้ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะ สวยงามแค่ไหนนะคะ เพิ่งปลูกครั้งแรกเหมือนกันนะคะเพื่อน อันนี้ก็ เป็นผักหวานที่เราได้ลง ใส่ในต้น ดำออสตุรกีนะคะนี่เราก็ปลูก ลงในกระถางของดำออสตุรกีนะคะ ก็ให้เขาเป็นพี่เลี้ยงกันนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็น ผักหวานที่เราเอาลงไว้ด้านข้างกระถางนะคะ อันนี้ก็มีอยู่ต้นหนึ่งนะคะ เราก็ครอบไว้นี่น้องหมาเราชอบมาคุยนะคะ อันนี้ก็เป็นผักหวานที่เราได้ลงในกระถางดำออสตุรกี ดำออสตุรกีอีกต้นหนึ่งนะคะ ก็ให้เขาเป็นพี่เลี้ยงกันนะคะเพื่อน นี่ เราดูจากคลิปช่องช่องหนึ่งนะคะ ที่ว่าเขาได้ ปลูก ปลูกผักหวานแล้วก็มีต้นไม้เป็นพี่เลี้ยงกันนะคะ เราก็ ลองทำตามเขาดูนะคะ เผื่อว่าการเจริญเติบโตของเขาอาจจะโตไวนะคะ เพราะว่าที่เขาทำอ่ะต้นเขาโตไวมากนะคะ